สามสองหนึ่งตืดตืด
สวัสดีค่ะ หนูหนูหนูเปิดแบบไม่โดนแล้วนะ
ส่วนมากมีเสียงร้องจะโดนนะ
จริงเหรอ
อืม
ไปไปไปพี่บอสเปลี่ยน กางเกงนะจ๊ะแม่แม่
สกอตปนลาย
กางเกง สก๊อตลายนะจ๊ะอันนี้จะเป็นป้ายสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ล่าสุดใช่ปะ เพลงเพลงคู่ชีวิตใช่ไหม
เกงนอนจ้ะ เกงนอนไม่ได้นอน
กางเกงนอนเถอะ
แต่นอนไปก่อน
ขอร้อง
อืม
นอนเถอะ
นอนไปเถอะอุ้ย
มาจ้ะแม่แม่ ลายลายนะคะ ไม่เข้าเหรอ
บอกเอากระจกให้ด้วยบอก
ไม่เข้าเหรอ เข้าเถอะ
พอเถอะ
เข้าเถอะ
เราเถอะ
สงสารน้องเจ็บคอ เข้าให้น้องเถอะ
หนูปิดไมค์เปิดไมค์ใหม่ก่อน พี่บอสเพลงเบาไปอ่ะ หนูไม่ตื่น นี่จ้าแม่ ลายน่ารักมาก เห็นไหมอ่ะ เห็นแล้ว
อืม
ลายนะคะ สก๊อตลาย
สกอตปนลายครับ
สก๊อตปนลายแบบเลิศเลิศแม่ ดูในราคา สองพัน นะคะ ลูกค้ารุ่งรีวิวเหลืออยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท
ลดไปเลยสองร้อย
ลดไปเลย สองร้อย บาทค่ะ อย่ารอช้าค่ะ ดูความลายใครที่แบบชอบใส่เสื้อเรียบๆนะคะ เอากางเกงลายไปตัดกันได้เลยนะ อันนี้ก็คือลูกค้าเอวได้สะโพกได้คือไปได้เลย แล้วก็ใส่นอนได้มีเชือกให้ค่ะ
แต่นอนได้เลย
น่ารักมาก ลายแบบน่ารักน่ารักทั้งนั้นนะคะ ถูกใจเอาไปแม่ ตัวนี้ป้ายสามเหลี่ยมนะคะ นานๆเราเปิดกันทีเนาะสำหรับป้ายนี้เนาะ นี่ค่ะ ราคาน่ารักแล้วก็ไปทำกำไรกันง่ายด้วยค่ะ
ซีเค
เดี๋ยวจำนวนแอดมินนับให้อีกทีหนึ่งนะคะ ลูกค้ารอลงไลฟ์ก่อนนะคะ ตอนแรกก็ไม่ร้อนนะ ตอนแรกปุ๊บร้อนเลย พี่บอสที่แปลว่าหนูอยากได้พัดลม เฮ้ย โอ้ไปอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ย
คืออะไร
กางเกงหมา น่ารักมาก ดูดิ ลูกค้ามันคือหมาอะไรอะ น่ารักจ้ะลูกค้า
มาเห่า
หมาเห่า ราคาน่ารักมากด้วย แม่
เฮ้ยเอาหมัดเหรอวะ เอ้า
นี่ของจริงว่ะ เอากางเกงมัดแม่งเลย เยอะมาก มา ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ วีลายน่ารักมากแม่ดู ชอบเอาไปค่ะในราคานี้ คุ้มมาก
เท่าไหร่คะ
ราคา สองพัน บาทค่ะลูกค้าลูกรีวิว หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ สนใจ เอฟ ได้เลยนะแม่ รีบแจ้งกันได้เลยเนาะ เพราะว่าในในตัวนี้เนาะเราตั้งแต่หนูมาก็น่าจะเปิดเพิ่งจะเปิดเนี่ย หนูเพิ่งจะได้เปิด เพราะว่างานขายดีนะจ๊ะแม่ขายออกกันทุกวันเราก็มาเปิดเช็คกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างแม่นี่ มาอัปเดตกันนะคะ กางเกงลายปนลายเป็นยังไงบ้างนะคะ สกงสกอตลายกระตงการ์ตูนมีหมดเลยแม่ในราคานี้
สีเข้มๆเลย
ลูกรีวิวเหลืออยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทคุ้มมาก ดูค่ะ ข้อดีของอย่างเงี้ยคือแบบเอวได้สะโพกได้ใส่ได้เลยลูกค้าไม่ว่าจะใส่นอน หรือว่าใส่ไปเที่ยวใส่สบายๆได้หมดเลยนะคะ ลูกค้า ดูน่ารักมาก ใส่เสื้อขาวๆอ่ะเออลูกค้าดำก็ได้ เข้าหมดเลย
สกอตเยอะมาก
ใส่เสื้อพื้นๆสสกอตก็เยอะนะแม่ ดู ใครชอบแบบไหนดูเอาไปจ้ะ
กดเข้มๆเลย
ดูดิ ใช่สีเข้มมาก คุ้มมากนะแม่ ใครอยากได้รีบเลยนะ ในราคานี้คือถูกมากๆนะคะ ในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทลูกค้า ลูกราคาสำหรับใครที่อยากแบบ อยากเปิดเองอยากลุ้นเองนะคะ ลูกค้าไปลุ้นกันได้เลยเนาะ ในราคา สองพันถ้วนค่ะ อยากเปิดเอง สองพันถ้วนนะคะ อ๋อดูอะ เลิศเลิศ สกอตสีสวยๆ โอ้ยหนูลืมเอาไปข้างหลังโอ้ยอันนี้เป็นกล่องของขวัญรายคริสต์มาสหรือเปล่า อ่ะกล่องของขวัญน่ารักมากแม่ พี่พาแย่งฉันไหม
เจ็ดบาท
ก็เลยแย่งหนูเลยเหรอ อุ้ยน่ารักเลย น่ารักเด๋ นี่เห็นไหม เรียบก็มีลายก็มีปนๆกันไป
ใส่ไปเที่ยวไปตลาดอะไร
เออใส่นอนก็ได้ อยู่บ้านก็ได้ ใส่แล้วไม่อยู่บ้านก็ได้ นะราคาคือดีมากแม่กับขายาวในราคา สองพันคือถูกมากนะ
โอ้ยิ่งผู้ชายใส่ได้นะจ๊ะ
ใช่ ใส่ได้ทั้งหญิงชายด้วยค่ะ แล้วก็เอวไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าตัวนี้เป็นเชือก แล้วก็ถ้าสะโพกได้เอวได้ใส่ได้เลยค่ะลูกค้า ชายหญิงใส่ได้หมดเลยนะ ดู น่ารักจึ้งๆแม่
อืมหลายตัวหนึ่งนะ
ให้พี่พาใส่ให้ลูกค้าดูนะคะ
ชอบชอบสกอตใช่ไหม
วันนี้หนูใส่ลำบากนิดหน่อย วันนี้หนูใส่ลำบากนิดหน่อย
ใส่เรื่องตัดอ้อยหน่อย
เฮ้ย อันนี้น่ารักอ่ะ
อืม
อันนี้น่ารักให้หนูใส่ก่อน
ไม่ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้ ใส่ตัดอ้อยไปเลย น้องหมา
ใส่กระโปรงทีแล้วใส่กางเกงบวมไปหมดเลยทีเนี้ย
อ๋อตัวเฮีย ใส่ตัวเฮียเลย
มันคืออะไร มันคือ
ไดโนเสาร์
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 ไดโนเสาร์นะ
กอดเป็นไดโนเสาร์
ไดโนสุกไดโนเสาร์แม่นี่ คือแบบ ใส่สบายสบายนี่หนูใส่กระโปรงข้างในอยู่นะ ฟูนิดนึงแม่ อ่ะ จำลองไปวะ น่ารักลูกค้า ไดโนสุกไดโนเสาร์ไดโนอาทิตย์
โอ้ชื่อของเขาว่ากางเกงลำลองฮะ
กางเกงลำลองเหรอ มันชื่อกางเกงลำลองเหรอ
เดี๋ยวมัน อืม
เนี่ยลูกค้า
พอลองใส่นี่ดิ
ลำลอง ใส่แล้วลำเลย
เก่งตัดออยดูดิใส่เก่งตัดออยหน่อย
<laughs> เนี่ยอู้ลูกค้าดูลายนี่แฝดกันไหมคะ
สวยเออ
กางเกงลำลองใส่แล้วลำเลย ไหนลองดิ
ลำแล้วร้อง
ใส่ดิ ใส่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 อยู่ในไลฟ์เร็วๆ
ลำแล้วรอง
เราลำยังไง
อืมลำแล้วร้อง
สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ อยากดูสินค้าตัวไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็สอบถาม inbox กับแอดมินได้เลยนะคะ ฝากเข้า Open Chat ให้ด้วยนะ
ไม่มากลูกค้าเอวอ่ะเอวยังตึงจ้ะ
ฝากเข้า Open Chat ให้ด้วยนะคะ มีการแจ้งเตือนสินค้าต่างๆเนาะอยู่ในนั้นเนาะ
นี่ดูเอวเขาก่อน
แล้วก็โปรโมชั่นต่างๆนะคะ กิจกรรมก็จะมีแจ้งกันในกลุ่มเลยนะคะสำหรับบ้านเขียวเนาะเข้ากันมานะจ๊ะ
ไงบอกใส่นี่ดิ
จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะเวลาหนูจดปงจัดโปรอะไรอย่างเงี้ย
ใส่เกงตัดอ้อยหน่อยดิ
ลดลดแม่ ใครอยากได้รีบตำนะคะ
เออ ตัวเล็กตัวใหญ่ใส่ได้หมด
เรามีทั้งเสื้อกางเกงกระโปรงชุดเดรสมีหลากหลายประเภทนะคะ ลูกค้ามีหลายป้ายด้วย
ใช่ป่ะตัวเนี้ย
สำหรับใครนะ
คนอ้วนคนเล็กใส่ได้หมด
ใช่ ลูกค้าสำหรับตัวนี้นะอวบเล็กใหญ่ใส่ได้หมดเพราะว่าตัวนี้มีเชือก
อันนี้ อันนี้แปะแปะใส่นี่
มีเชือกก็คือดี ดีตรงไหนดีตรงที่
แปะใส่นี่
ดีตรงที่เออเรา เราปรับได้เนาะแบบว่าอยากได้แบบวีนี้น่ารักมากลูกค้า แม่ในกี่ตัวหนูยังไม่รู้นะ เดี๋ยวรอรอดูกันนะคะ ตัวนี้สี่สิบกิโลค่ะ
สี่สิบห้า
น้ำหนัก สี่สิบห้ากิโลค่ะลูกค้า ในราคา สองพัน บาทเนาะจำนวนนะคะ เดี๋ยวนับให้อีกทีหนึ่งนะคะ
เยอะ สองร้อยกว่า
เยอะเยอะแบบตะโกนลูกค้าดูสีแบบน่ารักมากนะคะ ใครอยากดูสินค้าตัวไหนเพิ่มเติม inbox กันมาเนาะลูกค้าหรือว่าลองคอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวหนูยังไม่แน่ใจว่าในลูกต่อไปจะเปิดสินค้าอะไรนะคะ เดี๋ยวรอดูกันนะคะว่าเราจะเปิดอะไรกันต่อนะจ๊ะ แต่ว่าสกอตเยอะอยู่นะคะ ลูกค้า น่ารักมากนี่ใส่ตัวนี้ดีกว่า ไม่เอาอ่ะ หากางเกงที่จริงใจก่อน ลูกค้าเนี่ย
ตัวเฮีย
<laughs> ลูกค้าจ๋ากางเกงเนี่ยคือแบบว่าเอวยืดยืดแล้วกลับได้นะไม่ใช่ยืดแล้วกลับไม่ได้นะแม่
นี่ไงจูเนียร์ใส่นี่ นี่นี่นี่
ยืดแล้วกลับไม่ได้ เป็นไรอ่ะเป็นเสือเหรอ คือจะให้เป็นเสือใช่ไหม
สวยนะ
เฮ้ยสวยสวยสวย
สีหวานเจี๊ยบ
ลองอ่ะ แม่แม่อย่าเพิ่งไปไหนกันนะ
ผมนี่ไม่ช่วยทำหากินเลยมันไม่ยอมใส่เลยพี่เอาไงดี
เออบอกให้ใส่เข้าไลฟ์
เนี่ย
หนูบอกให้ใส่เข้าไลฟ์
ไม่ยอมใส่กางเกงเลยเอาไงดี
หักตังค์เนี่ยแค่นั้นเอง
<laughs>
หักตังค์
เดี๋ยวดูนะหยิบใส่เลยอ่ะสามตัว
โอ้โห สวยมาก
ใหม่มาก
ราคาแบบน่ารักตะโกนลูกค้า
สีสวยมาก นึกว่าสกอตล้วน
มีไม้เปล่าเราตะโกนเนี่ย
ตะโกนไว้ก่อนนะไม่ไม่
เอาวะ
เดี๋ยวก่อนดูของ
เอาไปแล้วเหรอ โอเครีลูกเดียวจบแล้วนะฮะ
เฮ้ย
เอายัง
เออน่ารักมาก อุ้ยน่ารักอ่ะลูกค้าน่ารักมาก
เฮ้ยเชฟ
แป๊บนึงนะ
ไปไหนวะ
ลูกค้าจ๋าราคานี้ลูกรีวิวใครไม่เอาคือแบบผ้าเราป้าในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทคือคุ้มมากแม่
ผมดิไม่คุ้มได้ไง
ราคาถูกสกอตแบบเยอะมากอ่ะลูกค้า
เนี่ยใส่ได้เนี่ย ใส่อันนี้ใส่ได้ปะ
มา
สวยสวย
ไปได้น่ารักมาก มาหนูถอดละ
พูดคำเดียวนะ
ลูกค้าสวยมาก
พูดคำเดียว ตัวอะไรอ่ะ
<laughs> เป็นเสือปะ เสือกินงูเขาเรียกว่าเสือปะ
เสื้ออะไรวะงู เหมือนงูอ่ะ
เอาไม่ใช่เสือเหรอ ไม่ใช่เสือเหรอ
ตัวนี้ ตัวอะไรตัว
พี่พาพี่พาเป็นไรเวลาหนูทะเลาะแล้วพี่เวลาหนูไลฟ์แล้วพี่ชอบมาชวนทะเลาะเหรอ
อะไร อะไรบอกว่าตัวอะไร ไม่ถึงว่าเกงอะสีตัวอะไร
นี่ เป็นงูไงงูเหลือมอ่ะ
งูอะไร
<laughs> คือแค่ขาใหญ่เองวะ บูลลี่อ่ะ
โอ้ยไม่มากดูดิลูกค้า
ลูกค้าดูเออดูกันสิพี่พี่ชูชูให้หนูหน่อย
ดูเอว
พร้อมกัน นี่คือการบังคับ
ไม่ข้างหลังนี่เขาเปียกมาก
เฮ้ยทำให้หน่อยเร็ว ขอความร่วมมือ
สกอตก็เยอะมาก
ขอความร่วมมือหน่อยเร็วๆ
อืม สีก็เข้มจัด ขนาดบอก
ไม่มีความร่วมมือเลย อุ้ยอันนี้ก็สวยลูกค้าจึ้งจึ้งปะแม่ ลายแบบหญิงชายใส่ได้หมดเลยนะ
แต่แม่เธอบอกว่าไม่ชอบนะ
เนี่ย เอา น่ารักปะ
น่ารักออก
เออ
แม่เธอชอบสกอต
น่ารักนะ เลิศเลิศอ่ะ เราจะใส่กี่ตัวก็ได้
เออใส่ไปเลยแล้วก็เวลาปิดไลน์ก็หายไปเลย จริง
คนอะไรใส่กางเกง
จับดูจับดูจับดู
กี่ตัว
ฮะ มันนี่
ก็จะหลุด นี่อ่ะแม่ สวยมาก ราคาน่ารักด้วยนะคะ
อันนี้คือ
อยากดูตัวไหนป้ายไหนบอกกันมาได้เลยนะ ถ้าแบบว่าไม่มีคิวไหนเราไม่รู้จะเปิดอะไรเราจะหยิบมาให้เนาะแม่ แต่ว่าถ้าเปิดแล้วช่วยช่วย เอฟ ให้หนูด้วยนะหุยน่ารักตัวนี้น่ารักมาก feel แบบกางเกงพางขา ใส่แนวตรงแล้วจะแบบขาเล็กขาเรียวมากสกอตเยอะด้วยนะ เอาจริงๆแล้วอะลูกค้าถูกใจเอาไปนะคะ ในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท น่ารักมาก
โอเคพอ
โอเค
<laughs> หยอกหยอก
โอเคพี่พรจะมาอะไรแล้วนะคะเดี๋ยวหนูจะไปแล้ว
อะไรอ่ะ เฮ้ยน้องเจี๊ยบ
จิ๊บจิ๊บจิ๊บน้องเจี๊ยบเฮ้ยคุณคุณ
เฮ้ยกูชอบอ่ะ
ทำไมทำไมไม่เรียกว่าลูกเจี๊ยบทำไมต้องเรียกว่าน้องเจี๊ยบแบบแปลกๆนะ
สวยสวยค่ะไม่กลิบ
สวยค่ะ แม่ ใครชอบเอาไปแม่โคตรคุ้มหนูบอกเลยว่า
ขาเอวขาไฟนะจ๊ะไอ้ขาเอวขาเอวทุกทีแล้วนี่
คือเนี่ยข้อดีเอวยืดเนี่ยคือใส่ได้ทุกไซส์แล้วก็สะโพกเนี่ยมันเป็นแบบทรงตรงไปอยู่แล้วเนาะลูกค้าใส่สบายมาก
ยังยัง
ใส่นอนใส่เที่ยวนะคะ ใส่อยู่บ้านออกไปข้างนอกเดินตลาด ไปห้างไปได้หมดเลยแม่
ล็อตไหนนู่น
จะใส่แล้วไม่ไปไหนก็ได้อยู่เฉยๆก็ได้นะคะ ในราคานี้ประมาณเกือบสองร้อยตัวลูกค้า
ล็อตเก้าหมดแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวหนูนับให้อีกทีนะ กระสอบนี้นะคะป้ายสามเหลี่ยมเนาะป้ายสามเหลี่ยมนะคะ
ตายแล้วเลย
ในราคา สองพัน บาทเนาะราคาปกติอยากเปิดกันเอง สองพัน นะคะเนี่ยลูกค้าเอวใหญ่มากอยากรูดก็คือรูดได้เลยลูกค้า
นี่ใส่นอนลูกค้าดูกับ อ่ะรอกระเป๋ารอข้างหลัง
ไหนลองใส่แล้วนอนดิพี่
ไม่อยากนอนเดี๋ยวมันตื่น ตื่นที่หนึ่งนู่นมืดมืดนู่น
คุ้มมากตกต้นทุน
นี่
กระสอบโกดังเรานี่ต้นทุนตัวหนึ่งแบบ บางทีไม่เกินยี่สิบบาทเลยลูกค้าคุ้มๆอ่ะ
นี่โคตรใหม่เลย
เนี่ย
หอมด้วย
อุ้ย Victoria's Secret
อันนี้ ดอกหิมะดอกหิมะ
ฮะ ดอกหิมะ
<laughs> ผมไม่ทะ
Snow
เดือด ดอกหิมะ ผมไม่ทะ
นี่ลูกค้าเลิศเลิศ
นี่โคตรเค็มเลย
ปังปัง สีสวยมาก
นี
สี่เข้ม
สี นี่สวยมาก
ราคาน่ารักคุณภาพดูกันเองเลยชอบเอาไป
ดูเอวก่อนดูเอวก่อน ดูเอวก่อนนะจ๊ะนี่ ยังตึงอะจ้า
อย่างตึงอะจ้า ตึงเตี้ยอา
นี่
แม่
อืมดูเอวก่อนจ้ะ
แม่จ้าขอดูหน่อยจ้า
ไม่ผิดหวังจ้า
ขอดูหน่อยจ้า ขอดูหน่อยจ้า
นี่
ไปอุ้ยหัวใจน่ารักมาก
ตัวใจอะใจละมัน
หัวใจนะ
ตัวใจละมัน
หัวใจนะนี่ลูกค้า
อันนี้บอดใช้ได้เนี่ย
ลูกค้าจ๋าป้ายนี้เป็นป้ายสามเหลี่ยมนะคะป้ายสามเหลี่ยมเดี๋ยวเรามาดูงานกัน
สามเหลี่ยมเบอร์ดา
สามเหลี่ยมเดอวินด้าสามเหลี่ยมอะไรนะ
สามเหลี่ยมเบอร์ดา
เออช่างมันเถอะ
เบอร์มิด้า
ลูกค้าลูกนี้นะคะป้ายสามเหลี่ยมในราคา สองพัน บาทเนาะสำหรับลูกรีวิวนะคะ ลูกค้าเหลืออยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทไม่เป็นไร เหลืออยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาให้ดูกันแบบ น้ำจงน้ำจิ้มนะเออ
จุกจุก
ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะใครสนใจรีบ เอฟ เลยแม่ หมดแล้วหมดเลยนะสำหรับลูกรีวิวนะคะ มีแค่อย่างละลูกนะลูกค้า ไม่ทันก็คืออดเลยนะคะสำหรับฝั่งนี้ก็จะเป็นลายๆนะ ใครอยากได้ เอฟ มาได้เลยนะคะราคา
อืม สกอตเยอะมาก
หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันในนัดถัดไปนะคะ
ปลายนี้นะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ